โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีสายปั่นทุกท่านนะครับผมยังไงก็วันนี้ครับ เช่นเคยครับอยู่กับพี่โจอีกแล้วครับผมทางช่อง VS Spin V2 นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมกันแล้วครับอย่าลืมครับ กดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ครับผมเป็นกำลังใจด้วยนะฮะสำหรับช่อง VF Spin V2 นะครับผม มาครับวันนี้พาเพื่อนๆครับมาจัดเกมเก่าที่เขาว่าหายไปนานเลยนะครับอย่าง พี่หนูซิ่งนั่นเองนะครับผม Fortune Mouse ครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ออกนานแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กันที่มาจองนะครับ มาครับวันนี้ก็อย่ามาดูว่าทุน300จะพาเพื่อนๆไปกันได้ขนาดไหนนะครับมา วันนี้เราไปเหมือนเดิมครับสำหรับที่ท่านผู้ชมคนไหนครับที่ เคยรับชมรับฟังคลิปของพี่โจแล้วนะก็อย่าดูฮะวันนี้เดินเบ็ดตามหลักร้อยเลยแล้วกันนะครับทุน300เดินเบ็ด3บาทนะทุน500ไอ้ถ้า เงินในกระเป๋า500เราเดินเบ็ด5นะ เกมนี้ครับต้องบอกว่าสูงสุดแทงได้โอ้โหเบ็ด 5,000 กันเลยนะเพื่อนๆ Fortune Mouse นะครับ ฟังไว้ดีแล้ว Fortune Mouse ครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ บอกเลยว่าคนที่ทุนหนาๆนะ ปั่นเบ็ดแพงๆนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าทุนหลักร้อยครับแนะนำให้เดินหลักบาทไปก่อนแล้วกันนะสำหรับเพื่อนคนทุนน้อยนะไปอย่าไปเริ่มกันเลยนะครับ มาพี่หนูโดดมาดอกนี้ครับผมแม่ กินถั่วกับถุงเงินไปครับดอกนี้ได้มา19 บาท มา โอเคตามด้วยส้มครับสวยฮะ วายขึ้น2แถวดอกนี้ไม่ได้อะไรเลยว่ะไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อครับ เอา โพ ถุงเงินมาดอกนี้นะครับผมก้อนนี้78 บาทครับแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม อ๋อตัวคูณเยอะที่สุดนะครับน่าจะเป็นป้ายนำโชคป้ายทองหมูหรือเอ้ยป้ายทองหนูหรือเปล่านะครับ นี่ครับลายเดิมพันที่ชนะรางวัลก็จะเป็นหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่5แบบนะครับผม กลางบนล่างแล้วก็เฉียงลงขวาแล้วก็เฉียงลงซ้ายนะครับผม ตามนี้ครับเกมนี้ไม่มีให้หมุนฟีเจอร์เกมไม่มีให้ซื้อฟรีครับผม ไม่มีหมุนฟรีด้วยครับนอกจากหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนั่นเองนะสำหรับเกมหนูนะครับ ไปกันต่อเลยฮะ ได้อยู่ครับได้แถวบนนะบอกแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ศึกษาตารางการจ่ายเงินรางวัลก่อนก็อันนี้ก็บอกเลยว่าจะไม่งงนะครับผมจะดูลายแล้วไม่งงนะฮะ ลืมไปฮะบอกแล้วครับถ้าทุน4เงินในกระเป๋า400ครับเดินไป4นะฮะ ต้องบอกเลยวันนี้พี่หนูพาทัวร์ครับแล้ววายขึ้น2แถว3แถวแบบนี้ก็สวยงามครับ3แถวหน้ากระดานเรียง1ครับดอกนี้ก้อนโตไปเลยครับ720 บาทครับระดับซุปเปอร์มา โอ้โหบอกเลยว่าแตกนอกดอกนี้โคตรสุดครับ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ2แถวก็2แถวกลางนี่ก็ปาไปเท่าไหร่นะครับ240 2แถวแล้วนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับมา เฮ้ยได้แถวบนอยู่ฮะมาได้มาอีก80ครับตอนนี้ทุน300เงินในกระเป๋าเราไป 1,122 แล้วครับผมก็ ไปครับ อย่างที่บอกครับผมไป bet 10กันเลยฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับที่ยังไม่เคยปั่นนะแนะนำว่าให้ลองครับเกมนี้ครับหมุนไปดิ ฟีเจอร์หนูโชคลาภเอามาครับผมหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะครับผมมา ประทัดก็ได้มาไม่ติดฮะช่วงนี้ กูเริ่มติดแล้วนะครับมา ถั่วว่าแล้วครับผม ถั่วนี่ต้องบอกว่าตัวจ่ายนี่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ใช่วะใช่ด้วยนะจ่ายที่คูณ3ต่อเท่านั้นเองนะ ไปต่อครับ เดี๋ยวดู bet 10จะขึ้นไป bet 20ได้หรือเปล่าครับมา อย่างไรต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีเล่นหรือว่าผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามกันเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับไม่มีภาระทางการเงินนะพี่โจขอแนะนำเลยนะครับว่า นี่นะครับผมเกมที่เล่นอยู่นะตอนนี้เวลานี้ ตอนนี้เลยครับแตกง่ายมากๆนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังสามารถขอช่วงเวลา bonus time ได้ทุกวันด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะยังร่วมกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายนะครับ กดไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับใต้คลิปนะปักหมุดไว้แล้วนะ มา เดี๋ยวดูว่าเราไต่ bet ไปเรื่อยครับเดิน bet ตามเงินในกระเป๋าครับผมดูว่า จะไปสุดที่ bet เท่าไหร่ครับวันนี้นะ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะฮะอัดกันแบบเรียวๆครับเป็นเงินจริงนะครับไม่มีเครดิตฟรีแต่อย่างใดนะครับอันนี้ขอบอกไว้เลยนะครับ หรือว่าจะจ่ายถั่วมาอีกนะฮะถ้าจ่ายถั่วมาอีกกูโกรธนะครับรอบนี้ฮะแต่ถ้าวายขึ้น2แถวแบบนี้ก็ได้ประทัดไป90 บาทเบาๆฮะตัวคูณค่อนข้างน้อยนะพอๆกับถั่วแล้วแต่จะได้ดีกว่าถั่วหน่อยนะฮะ ไปครับมา นี่ครับ ถั่วก็ออกง่ายเกินนะครับ มาดิครับหนูโดดลึกแล้วแบบนี้ครับฟีเจอร์โชคลาภมาอีกแล้วครับผม ยังครับขอเป็นวายแถวสาป้ายทองมาดอกนี้เต็มหน้ากระดานเพื่อน ตัวคูณไปเลยครับผม มาดิฮะ 1,000 บาทเลขกลมๆเป๊ะๆเลยฮะตอนนี้เงินในกระเป๋าเรามี 2,700 เป็นที่เรียบร้อยครับ มาเลยครับผมหนูก็แตกดีอยู่นะ ขอปัดลงนะครับเป็นที่ bet ยี่เลยแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไป bet 30นะฮะ บอกเลยเดี๋ยวเกลือนะครับเกลือแล้วไม่รับประกันนะครับมา มาเลยครับแน่จริงก็โดดหนักๆมาเลยฮะ แม่สับขาหลอกหลายรอบฮะ เอ้ยได้แถวเฉียง ได้แถวเฉียงอยู่ครับเพื่อนๆสวยงามได้มา400ครับเกมหนู โอเคครับเราไปยันเบ็ด30กันเลยฮะมา ยังไงก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากดูเกมไหนครับอยากดูสูตรไหนเทคนิคไหนครับ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาในช่อง BF Spin หน่อยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจัดให้นะครับไม่เคยขัดจัดให้อยู่แล้วครับผมมา จัดไปได้ ไหลๆหน่อยครับแหม อย่าดึงครับอย่าดึงฮะอย่าตึงด้วยนะครับสำหรับพี่หนูได้แถวเฉียงแถวนี้ครับผมเบ็ด30คูณไปเลยครับดอกนี้ได้มา600ครับ เอาเรื่องครับเอาเรื่องครับมาเลยฮะ ตอนนี้เงินในกระเป๋าเรามี 3,400 แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ทุนน้อยๆนะหรือว่าคนทุนน้อยนะครับผม แตก 3,000 เนี่ยกำไร10 เท่าแล้วแนะนำนะครับผมให้หยุดเล่นครับ เอากำไรออกมาก่อนครับแต่ถ้าจะเล่นต่อนะครับ เราค่อยเล่น เราเอาทุนออกมาก่อนก็ได้แล้วเอากำไรเล่นไปครับอย่างน้อยก็ไม่ได้เสียเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะ บอกเลยว่าการพนันครับเล่นมีได้มีเสียนะครับเล่นอย่างมีสติบอกเลยว่าได้เงินแน่นอนครับมีสติแล้วจะมีสตังค์นะครับผม เล่นเอาตังค์นะครับไม่เล่นเอามันนะครับมา ไปกันต่อเลยฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าแพร่มอะไรนักหนานะครับมา เอาดิวันนี้ป้ายทองออกบ่อยมากๆนะครับผม บอกเลยครับวันนี้ป้ายทองออกบ่อยครับไปจัดกันได้เลยครับเกม Fortune Mouse นะครับ ไหวขึ้นเต็มหน้าแบบนี้ไม่ต้องเสิร์ฟครับเพื่อนๆคูณไปเลยของเดิม300ดอกนี้น่าจะมีอยู่ประมาณ โอ้โหเกินพันนะ คำนวณรอบนี้แล้วไป 3,000 เลยครับเพื่อนๆคอมโบวายบวกป้ายทองครับไม่ว่าจะเป็นแถวบนแถวกลางแถวเฉียงครับ โอ้โหโคตรสุดครับดอกนี้แล้วเงินในกระเป๋ามา 6,000 กันเลยครับ เดี๋ยวดูว่ามีเบ็ด60ด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาเลยครับวันนี้พี่หนูโคตรแจกครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้พี่หนูแจกหนักมากๆนะครับ เดี๋ยวดูว่าเบ็ด60จะ work หรือเปล่านะเพื่อนๆไปดูกันเลยฮะ เล่นตามเงินในกระเป๋าครับมาอีก 1,260 โอ้โห สุดสุดจริงๆครับเพื่อนๆ เห็นทีว่าเพื่อนๆครับอย่ารอช้าครับไป ลืมฮะ ไป bet 70ฮะ ดูฮะ เดิน bet ตามกระเป๋ากันเลยครับเพื่อนๆวันนี้ ได้บอกได้ครับไม่ได้บอกไม่ได้ครับ เอาดิ วายมารออยู่แล้วครับป้ายทองใหญ่น้อยหน้าครับเย็ดเคครับออกส้มครับ เก่งป้ายทองออกส้มเฉยฮะ มาไปก่อนนะไปเรื่อยก่อนนะ เดี๋ยวดูแนวโน้มก่อนนะ บอกเลยวันนี้ทุน300มาบวกมาขนาดนี้บอกว่าเกินคาดครับเกินคาดเลยนะครับ อย่างมากเต็มที่บอกเลยว่าตั้งเป้าประมาณ 1,000-2,000 นะถ้าปั่นได้ก็พอแล้วนะครับนี่ครับ เก่งป้ายทองออกถั่วอีกแล้วครับมา เก็บปะปลายไปก่อนนะครับวันนี้มา ไม่ได้ว่ะมันขึ้นผิดแถวอะดิมันขึ้นสลับกันนะฮะ ถั่วต้องไปบนถุงเงินต้องปาล่างนะครับ มาถ้าเงินมันลดนะครับผมเราก็จะลดเบ็ดตามเงินในกระเป๋าแล้วกันนะครับ ดูดีแล้วกันโอเคครับได้วายได้ส้มกับถั่ว96ครับมา วาย 2นี่ครับถ้าเป็นกรณีแถวตรงแบบนี้จะไม่ได้นะฮะ มา เนี่ยยิ่งปั่นยิ่งลดว่ะ ตอนแรกต้องบอกว่าแตกดีมากๆนะฮะ เชื่อว่าอย่าได้เลิกครับบอกเลยมาทรงนี้ฮะ จ่ายช่วงแรกครับ ช่วง2ก็ดูดกลับไปเลยครับผมรออะไรฮะ โดดมาดอกนี้ไป ขอโดดลึกๆอีกสักหนึ่งดอกครับดูฮะเก่งป้ายทองออกถุงเงินนะไป โอ้โหเพื่อนๆครับ เอาเรื่องฮะป้ายทอง พี่หนูนำโชคเริ่มดูดแล้วนะครับยังไงก็ขอสัก3หมุนแล้วกันนะครับก่อนที่จะจากกันไป ไม่รู้ว่าจะต่อยอดได้หรือเปล่าอย่าเอา170 บาทมาเล่นแล้วกันวันนี้ครับ 5,000 เรามีในกระเป๋าแน่นอนแล้วครับ ดูครับมา ลงตามเบ็ดสิครับผมมา ขอเพิ่มอัตราการหมุนอีกสัก5หมุนแล้วกันนะอย่าถ้า5หมุนนี้ก็คือไม่ปังไม่โอเคก็ถือว่าเลิกกันแล้วนะ วันนี้ 5,000 เบาๆครับ มา สุดท้ายครับผมนะโมครับผมโอเคครับผม ทัวร์ ได้อีกหนึ่งดอกครับเพื่อนมา เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับผม Fortune Mouse ครับพอแล้วฮะ เดินเบ็ดตามกระเป๋าเลยครับผมวันนี้บอกเลยว่าวันนี้ครับหนูทองแจกดีครับผม Fortune Mouse ครับไปหาเล่นกันได้นะครับ ยังไงก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่รับชมคลิปนี้แล้วครับชื่นชอบนะครับผมชื่นชอบในการปั่นหรือว่ายังไงนะครับผมอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะยังไงฝากช่องด้วยนะครับผมช่อง YouTube BF Spin V2 นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับรีบกดเลยนะครับผมบอกเลยว่า ได้รับความบันเทิงได้แง่คิดดีๆได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไปแน่นอนฮะเวลาชมคลิปจะได้ไม่น่าเบื่อด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้นะครับผมยังไงก็ ขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าพี่โจจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมไหนนะครับผมยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ